สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ Big NapatSL Viral Story นะครับ วันนี้นะฮะ มาดูหนังเรื่อง Elemental นะฮะ เมืองอลวนธาตุอลเวงนะครับ เป็นหนังใหม่ของ Disney Pixar นะครับผม ซึ่งเรียกได้ว่านี่คือเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตาในปีนี้ว่า เฮ้ย นี่จะเป็นหนึ่งแอนิเมชันของ Pixar ที่จะส่งไปชิงออสการ์ปีหน้าด้วยหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะใช่ ก็มาที่เรื่องของธาตุทั้งสี่นะฮะที่จะมีความน่ารักตามสไตล์ของ Pixar แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเห็นว่าตัวหน้าหนังจะมีความน่ารักสดใส colorful มากๆนะฮะ แต่ว่ามันก็มีmessage ดีๆซ่อนอยู่เช่นเคยอย่างที่เราได้เห็นในหนัง Pixar Disney เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่พูดถึงโลกใหม่อีกใบหนึ่งนะฮะ เป็นเมืองที่มีธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟที่อาศัยอยู่ร่วมกัน แล้วผมชอบอย่างหนึ่งมากเลยคือแก๊กของมันเนี่ย หรือว่าการคิดว่าแต่ละธาตุจะต้องอยู่ร่วมกันยังไงเนี่ย คือมันน่ารักมาก แล้วก็มันเหมือนมีกิมมิคต่างๆ ที่แบบว่าดีมาก ผมว่ามันต้องคิดละเอียด แล้วก็ต้องคิดทุกช็อตทุกฉากเลยว่าแบบ เฮ้ย มันจะแบบธาตุนี้จะเบียดเบียนธาตุนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่ามันจะทำอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันจะอยู่ร่วมกันเข้าใจกันได้ยังไงนะอะไรเงี้ยนะครับ ท่ามกลางความแตกต่างของธาตุประมาณว่าธาตุไม่ใช่แต่ใจรักกันอ่ะเออจะทำได้ยังไง ซึ่งนี่ก็เป็นแก่นสำคัญของหนังเรื่องนี้นะครับ โดยที่จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือจะเป็นส่วนของความรัก ก็คือจะเป็นตัวนางเอกที่ชื่อว่าแอมเบอร์นะครับ แล้วก็ตัวเวสที่เป็นธาตุน้ำนะฮะแอมเบอร์เนี่ยเป็นธาตุไฟเป็นสาวแก่นหัวไวไฟแรงนะฮะ แต่ว่าเวสเนี่ยก็จะเป็นหนุ่มร่าเริงที่จะมีความแบบว่าปล่อยไหลเหมือนน้ำอะไรเงี้ย เรียกได้ว่าลื่นไหล แต่ว่าทัศนคติของทั้งสองคนเนี่ยจะมา mix กันได้ยังไงอะไรเงี้ยครับเขาจะมา combine กันได้ยังไง แล้วจะมาชอบกันได้ยังไงนะฮะ คือเขาบอกว่าอยู่ต่างธาตุเนี่ยมันก็ต้องอยู่ต่างถิ่นไปนะฮะธาตุใครธาตุมันอย่ามารักกันต่างธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าแน่นอนว่าความเป็นแบบว่า diversity ของความเป็นดิสนีย์อะไรเงี้ยที่เขาต้องการส่งเสริมความหลากหลาย แต่ว่าโอเคในโลกความเป็นจริงมันอาจจะมีเรื่องของเนี่ย Pride Month แอล จี บี ที ใช่ป่ะฮะ แต่ว่าในเรื่องแอนิเมชันมันก็แทนค่าถึงความที่แบบเออมันจะมีธาตุแต่ละธาตุที่ไม่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยในเชิงอัตลักษณ์อะไรเงี้ยรูปร่างหน้าตา หรือว่าคุณสมบัติต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนสุดท้ายเนี่ยใจเราก็รักกันได้นะฮะหรือแม้ว่าจะเป็นธาตุเดียวกันก็ตาม ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของครอบครัวที่จะส่งผลมาถึงเรื่องของความคาดหวัง ที่จะเป็นความฝันของตัวนางเอกเอง หรือว่าความฝันของพ่อเออนางเอกจะกำลังจะต้องแบกความหวังของที่บ้านหรือเปล่า ซึ่งนี่มันจะเป็นแบบอ่า mindset แบบคนเอเชียมากๆเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วตัวผู้กำกับเองปีเตอร์ซอนเนี่ยเขาก็เป็นคนเอเชียเนาะก็จะมี feeling ของความที่แบบว่าเอ่อมาจากครอบครัวผู้อพยพอะนะฮะก็คือเขาก็ได้เติบโตที่นู่น แต่ว่าเขาก็มีพื้นเพพ่อแม่เขาอะไรเงี้ยที่เป็นผู้อพยพเนี่ยก็ได้หล่อหลอมอะไรบางอย่างเป็นค่านิยมบางอย่างที่เขาก็ใส่ลงไปในหนัง ผมได้เจอผู้กำกับตัวจริงที่สิงคโปร์นะครับเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ได้ฟังเขาพูดถึงว่านี่คือหนังส่วนตัวของเขานะฮะเป็นจดหมายรักที่มีต่อพ่อแม่เขานะฮะโดยที่เขาก็ชู รูปที่เป็นแบบว่ารูปครอบครัวเขามาให้ดูเมื่อนานมาแล้วนะฮะ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหนังส่วนตัวก็มากลายเป็นหนังของ Pixar ได้เช่นกันนะฮะ แต่ว่ามันก็ดูง่ายทั่วไปดูแบบเป็นหนังรัก rom-com สนุกสนุกเพลิดเพลินนะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าโอ้โห จริงๆ message มันก็ค่อนข้างที่จะ deeply เหมือนกันนะฮะ ในเชิงที่ว่ามันพูดถึงว่า เออ ถึงแม้ว่าเราจะแตกต่างกันยังไง ความคิดต่างกัน generation ต่างกัน แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยในการที่แบบว่าคนเราแตกต่างกันแล้วอยู่ร่วมกันได้ก็คือความเข้าใจ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมด แต่ว่าเราอ่าเข้าใจแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ยอมรับในความแตกต่างของกันและกัน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้เราจะอยู่รอดแล้วก็ลื่นไหลใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆสถานการณ์นะครับ เป็นฟอร์มยักษ์อีกหนึ่งเรื่องของ Disney Pixar นะครับผม ซึ่งถ้าถามว่ามันดีระดับไหนเนี่ยผมต้องบอกว่ามันก็ดูเพลิดเพลินสนุกดีนะฮะ ก็มีมุมซึ้งๆ มีมุมตลกๆอะไรเงี้ยสนุกๆ อย่างที่ผมบอกคือผมชอบแก๊กในหนังไม่สุดไอเดียต่างๆอะไรเงี้ยคอนเซ็ปต์ต่างๆ แต่ถ้าพูดถึงตัวเรื่องภาพรวมเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยได้ดู Spider-Man Across the Spider-Verse มาก่อนนะเนี่ยซึ่งหนังมัน โอ้โห มันฉีก มันแหวก ไอเดียมันจัดเต็ม มันแอคชั่น มันบู๊ มันสุดมากเลยในทุกๆฉากนะฮะ ก็เลยต้องยอมรับว่าความจัดจ้านเนี่ย เรื่องนั้นก็ค่อนข้างที่จะปาดหน้าเค้กไปพอสมควรนะฮะ ถ้าเทียบกับฝั่งแอนิเมชันแต่ว่าอ่ะไม่ต้องไปเทียบเรื่องนั้นก็ได้ เอาเฉพาะฝั่ง Disney Pixar มันดีเลเวลไหนนะฮะ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะออกมาลงตัวมากกว่า Lightyear จริงๆ Lightyear เนี่ยที่หลายคนแบบรู้สึกว่ามันไม่ success จริงๆผมก็ชอบนะนะฮะ ผมว่าจริงๆแล้วมันก็มีความดีความงามในคนละแบบนะ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็อาจจะแบบส่วนตัวเนี่ย ผมว่ามันยังไม่ถึง emotional ระดับ Inside Out นะครับ และแน่นอนว่า มันยังไม่ได้ไปถึงแบบ Coco แน่นอน Coco ผมต้องยกให้ว่ามันขึ้นหิ้งสุดๆไปเลยนะฮะ แต่ว่า Inside Out ก็อ่ะลองลองลงมานะฮะ หรือจะมีแบบ Up หรืออะไรเงี้ย มันก็ยังไม่ได้ไปถึงอ่า Disney Pixar ยุคแรกๆนะฮะ แต่ว่ามันก็จะเป็นเหมือนกับ New Generation ทำเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็น New Gen ของ Pixar ด้วยนะครับ ที่แบบว่าอ่าเขาได้โอกาสมาทำแล้ว ฉะนั้นผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเป็น Pixar ในยุคสมัยใหม่นะครับ ที่เขาพยายามจะเล่าเรื่องให้มันมีความแบบ เข้าถึงคนมากมายขึ้นนะครับ แล้วก็แบบดูง่ายขึ้นนะฮะเป็นดูแบบไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าจะต้องคิดมากปวดหัวหรือว่า deeply ทางความรู้สึกมากเกินไป ฉะนั้นเรื่องนี้ดูสบายๆดูเพลินๆได้แน่นอน แต่มันก็จะมีจุดตรงนี้นิดนึงตรงที่ว่าพอมันดูเรื่อยๆไปทั้งเรื่องเนี่ยนะฮะความสนใจของมันมันก็เลยจะเริ่มแบบ มันจะไม่ได้มีcurve ที่แบบขึ้นลงขนาดแบบสุดๆอ่ะมันไม่มีแบบโหซึ้งสุดๆแบบ Coco ที่แบบโหร้องไห้ หรือว่าเอ้ย deep สุดๆแบบปิ๊งป่องใน Inside Out หรืออะไรเงี้ยนะฮะคือมันยังไม่ได้มีเสน่ห์ที่แบบว่ามันน่าจดจำในแง่ scene by scene หรือตัวเรื่องอะไรกันขนาดนั้น แต่ว่าในเรื่องนี้คือในแง่การออกแบบ character มากกว่าที่ผมรู้สึกว่าเออค่อนข้างน่าจดจำแล้วถามว่าดูบนจอใหญ่มันก็มีความน่ารักดีครับ มันก็มีความ spectacle อลังการงานสร้างตามสไตล์ของ Disney Pixar ที่จะมีความอลังการอยู่แล้วไอ้เรื่องเนี้ยตัวฉากเมืองมันก็ทำให้ผมนึกถึงพวก Zootopia เหมือนกันนะเออแต่ว่าผมจะชอบ Zootopia มากกว่านะฮะก็ รวมๆแล้วเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นแอนิเมชันที่ดูได้เพลิดเพลิน แต่ถามว่าคุณภาพของมันเนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่มาตรฐานของ Pixar นะครับ แต่ว่าก็จะอยู่แบบกลางๆที่ไม่ได้โดดเด่นแบบสุดๆ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าต่ำกว่ามาตรฐานอะไรนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เฮ้ยเออเอาตัวเองไปดูแล้วมันก็ท่องไปในโลกอีกใบหนึ่งแต่ว่าถ้าถามว่าอ่าไม่ดูได้ไหมนะฮะหมายความว่าข้ามเลยได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าโอ้โหน่าเสียดายสุดๆขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหนังเนี่ยมันก็ทำงานในแง่ประเด็นครอบครัว หรือว่าความรักต่างๆ ที่เออก็น่าสนใจดีครับผมก็จะมีรอบพิเศษวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ รอบฉายหลัง สิบเก้านาฬิกาหรือว่าหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับแล้วก็อาจจะมีรอบฉายจริงวันที่ ยี่สิบสอง ขึ้นไปนะครับ ก็ในโรงภาพยนตร์นะฮะทั้งระบบปกติและสามมิตินะครับ ยังไงก็ลองไปดูกันครับ แล้วก็ถ้ารู้สึกยังไงก็มาเมาส์มอยกันได้นะครับผม ก็อันนี้ก็คือเป็นรีวิวเบื้องต้นจาก BIG NAPAT นะฮะ